กราบเรียนท่านผู้มีเกียรตินะคะและคณะครูทุกท่านนะคะดิฉันนางสาววาสนา แป้นแก้วนะคะปัจจุบันอยู่โรงเรียนสงวนหญิงชั้นม สี่ นะคะค่ะก็ดิฉันนะคะก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์นะคะที่ท่านอาจารย์ประภีได้ใช้ทดลองการเรียนการสอนโดยการใช้ Mind Mapping นะคะค่ะสำหรับความรู้สึกตอนแรกที่ได้เรียนโดยการใช้ Mind Mapping นะคะก็ต้องยอมรับค่ะว่ารู้สึกงงนะคะว่าไม่รู้จักค่ะว่า Mind Mapping คืออะไรและเราต้องทำยังไงกับมันคือตอนนั้นความรู้สึกคือบอกไม่ถูกคือไม่อยากทำนะคะแล้วก็นะคะแต่ใครจะรู้นะคะว่าความรู้สึกงงตอนนั้นคือการเริ่มต้นที่เราได้รับความรู้ใหม่อย่างมหาศาลเลยนะคะและนอกจากนี้นะคะดิฉันคิดว่าการเรียนโดยใช้ Mind Mapping นะคะ ช่วยให้ดิฉันได้รับความรู้แปลกๆใหม่ๆหลายอย่างเราลองมาฟังกันนะคะว่าดิฉันได้รับความรู้อย่างไรบ้างนะคะประการแรกเลยนะคะ Mind Mapping ช่วยให้ดิฉันรู้จักคิดอย่างเป็นลำดับค่ะ เป็นขั้นตอนสามารถเรียงลำดับได้นะคะว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลังเราควรจะแตกเหตุการณ์นี้ออกไปเป็นอย่างไรได้อีกเป็นอย่างอื่นได้อีกไหมหรืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกันนะคะและนอกจากนี้นะคะ Mind Mapping ยังช่วยให้ดิฉันแยกระหว่างประเด็นหลักและประเด็นรองนะคะก็คือหากมีข้อความปะปนกันเยอะๆนะคะดิฉันสามารถแยกได้ว่าประเด็นหลักของข้อความทั้งหมดที่ครอบคลุมข้อความทั้งหมดคืออะไรนะคะและข้อความที่เป็นประเด็นรองเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะดิฉันคิดว่า Mind Mapping สำคัญมากก็คือตรงนี้แหละค่ะช่วยให้เด็กรู้จักวิเคราะห์เป็นคิดเป็นทำเป็นนะคะค่ะและ นอกจากนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ดิฉันนะคะจบไปแล้วจากโรงเรียนเมืองนะคะก็ศึกษาต่อที่สงวนหญิงก็คือ ในความรู้สึกของเด็กที่มาจากโรงเรียนขยายโอกาสสงสัยท่านอาจารย์ประพีจะตื่นเต้นจนจำผิดคือฝั่งนี้นะคะที่ถูกเพื่อนๆดูถูกเอาไว้ก็ไม่เชิงดูถูกค่ะประมาณว่าเป็นวิชาที่ต้องรายงานหน้าชั้นนะคะก็คือเราจะทำ Mind Mapping ไว้จับประเด็นหลักต่างๆไว้สำหรับคอยพูดนะคะก็คือเราออกไปหน้าชั้นเราจะดูประเด็นหลักอย่างเดียวแล้วเราจะพูดขยายความได้อีกเยอะแยะเลยนะคะและนอกจากนี้นะคะการใช้ Mind Mapping ที่ปัจจุบันที่โรงเรียนสงวนหญิงของดิฉันนะคะก็คือทำให้ดิฉันได้เพื่อนใหม่ด้วยค่ะเพราะว่าเพื่อนๆจะมาปรึกษากันมากมายเลยนะคะว่าทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นการดีค่ะเป็นการที่เราได้รวมกลุ่มความคิดกันเป็นเพื่อนได้รวมความคิดกันได้แลกเปลี่ยนความคิดกันว่าเราจะควรจะทำอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็จะอยู่ในความคิดของตัวเองเป็นหลักด้วยค่ะแล้วก็นอกนอกจากนี้นะคะ Mind Mapping เป็นการพิสูจน์ตัวเองได้ดีเลยค่ะว่าเราเข้าใจในเรื่องที่เราเรียนมากน้อยเพียงใดนะคะสังเกตนะคะเมื่อก่อนนะคะดิฉันตอนที่อยู่มัธยม ปีที่สองนะคะดิฉันยังแตกความคิดได้ไม่กระจายเท่าที่ควรนะคะก็คือจะมองอะไรตื้นๆมองอะไรที่ยังเป็นเด็กวัยสิบสี่ปีมองนะคะตอนนี้นะคะพอดิฉันขึ้นอยู่ในระดับม สามนะคะก็คือมองไปอีกระดับหนึ่งค่ะแต่ตอนนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าดิฉันมีศักยภาพ ศักยภาพพอที่จะมองอะไรที่กว้างกว้างลึกลงไปอีกอะค่ะเพราะว่า ตอนนี้มัน Mind Mapping มันสามารถพัฒนาความคิดดิฉันได้ในทุกๆด้านนะคะในความรู้สึกของดิฉันคิดว่าพัฒนาได้พอสมควรนะคะ